คดีพลิก สื่อดังอิสราเอลเผยผลสอบตำรวจเหยื่อเทศกาลดนตรีเป็นฝีมือกองทัพและนักรบสารภาพพลาดเข้าใจผิดคิดว่าเป็นฮามาสจากกรณีมีผู้เสียชีวิตในเทศกาลดนตรีแห่งหนึ่งในอิสราเอลโดยอ้างถึงกลุ่มฮามาสบุกโจมตีเป็นเหตุการณ์สูญเสียครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งในรอบหลายทศวรรษมีการวิพากษ์วิจารณ์จากผู้คนทั่วทุกมุมโลกล่าสุดวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับผลสอบในคดีดังกล่าวโดย Blockdit World Update ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความเปิดเผยไว้ว่าหนังสือพิมพ์ฮาเรตของอิสราเอลได้มีการรายงานเรื่องอื้อฉาวคึกโครมช็อกโลกครั้งใหญ่สรุปผลการสอบสวนของตำรวจจากเหตุการณ์สังหารในเทศกาลดนตรีซูเปอร์โนวาในช่วงเช้าตรู่ของวันที่ เจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ใกล้กับชายแดนกาซาและโทษว่าเป็นฝีมือของฮามาสมาตลอดผลจากการสอบสวนเริ่มจากกองทัพอิสราเอลได้มีการละทิ้งหน้าที่รอบๆชายแดนกาซามีคำสั่งย้ายทหารทั้งกองพลไปรุกรานอย่างเขตเวสต์แบงก์รัฐปาเลสไตน์เพื่อปกป้องชาวยิวที่กำลังปล้นสะดมดินแดนงานดังกล่าวจัดขึ้นโดยกองทัพรู้ว่าไม่มีการรักษาความปลอดภัยที่เพียงพอเมื่อทหารฮามาสบุกข้ามรั้วไปยังดินแดนปาเลสไตน์ของตนเองแต่อิสราเอลยึดครองไปและเป็นบริเวณจัดงานเทศกาลดนตรีจึงไม่มีทหารอิสราเอลอยู่ในบริเวณเลยอย่างน่าเหลือเชื่อมีแต่ตำรวจจำนวนหนึ่งกองทัพมีการแก้หน้าโดยมีการส่งเครื่องบินรบไอพ่นและเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ไปยังที่เกิดเหตุจากผลการพิสูจน์หลักฐานตำรวจเปิดเผยข้อสรุปชัดเจนว่าเครื่องบินรบไอพ่นของกองทัพอากาศได้มีการทิ้งระเบิดใส่รถยนต์สังหารหมู่พลเรือนชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติหลายร้อยคนเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ของกองทัพยังรุมสังหารโดยระเบิดใส่รถยนต์ทุกคันด้านล่างมีการใช้ปืนกลทำลายใส่พลเรือนชาวอิสราเอลชาวต่างชาติสหรัฐและชาวยุโรปอีกหลายสิบชาติที่มาร่วมงานเทศกาลดนตรีเรียกว่าเป็นใบไม้ร่วงทันทีอีกกว่า สามร้อย รายนักบินอิสราเอลยอมรับสารภาพต่อตำรวจว่าเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ได้มีการกราดใส่พลเรือนซึ่งกำลังแตกฮือหนีจากเทศกาลดนตรีซูเปอร์โนวาในค่ำคืนดังกล่าวโดยอ้างว่ามีความสับสนในคำสั่งจึงแยกแยะความแตกต่างไม่ได้ว่าใครเป็นใครอ้างว่าเข้าใจผิดคิดว่าพลเรือนอิสราเอลและต่างชาติที่อยู่ในรถทุกคันและกำลังวิ่งแตกฮือเหล่านั้นล้วนเป็นทหารฮามาสพวกเขาจึงเร่งอัตราปืนกลและจรวดใส่เต็มพิกัดอย่างมหาศาลไปยังผู้คนหลายพันคนเหล่านั้นส่งผลให้เกิดการสังหารหมู่ชาวอิสราเอลและชาวต่างชาติในบริเวณนั้นหลายร้อยรายหรืออาจจะถึงพันรายนักรบฮามาสมาถึงพอดีได้พาพลเรือนบางส่วนหลบหนีกลับไปยังดินแดนกาซาเฉพาะร่างจากเหตุทิ้งระเบิดจากเครื่องบินรบอิสราเอลมีจำนวนกว่า สองร้อย รายถึงแยกแยะไม่ได้ว่าเป็นใครตำรวจอิสราเอลจึงได้มีการยกเลิกข้อกล่าวหาต่อทหารฮามาสในปมการสังหารคน หนึ่ง พันสองร้อย คน เนื่องจากผู้กระทำการก่ออาชญากรรมสังหารหมู่คือกองทัพอากาศอิสราเอลได้มีการสั่งการจากรัฐบาลและได้ลบล้างข้อกล่าวหาว่าฮามาสเพราะล้วนเกิดจากการยิงโดยเครื่องบินเจ็ตและเฮลิคอปเตอร์ของอิสราเอลทั้งสิ้น การเผยผลสอบสวนของตำรวจอิสราเอลแสดงถึงความไร้ความสามารถและความล้มเหลวครั้งใหญ่ของหน่วยข่าวกรองและทหารทำให้รัฐบาลและกองทัพกลัวความผิดร้ายแรงการถูกลงโทษตามกฎหมายอิสราเอลและศาลอาญาระหว่างประเทศจึงวางแผนร่วมกันกับสหรัฐและบางชาติในยุโรปสร้างพล็อตเรื่องโฆษณาชวนเชื่อชาวโลกโยนแพะรับบาปให้กับฮามาสและชาวปาเลสไตน์ในแนวหลังรับเคราะห์ไปทั้งหมดนั่นเอง